สถานการณ์โควิด แต่ละคนตอบสนองไม่เหมือนกัน จริงไหมครับ อันนี้เรารู้อยู่แล้ว บางคนจะตอบสนองแบบเกมรุก บางคนตอบสนองแบบเกมรับ บางคนเฉยชาไม่ตอบสนอง วันนี้ยกตัวอย่างคนไข้คนหนึ่ง ที่มีบุคลิกแนว structure personality คือมีบุคลิกที่ชอบวางแผน 1 2 3 4 คือทุกวันเขาจะมีแผนของเขาชัดเจน ว่าเขาจะต้องทำอะไรและต้องบรรลุเป้าหมายอะไรบ้าง เป็นแนว CEO ของโรงงานที่หนึ่งนะฮะ ซึ่งมีความรับผิดชอบนะฮะ ทีนี้เมื่อเกิดสถานการณ์โควิด สิ่งที่เกิดขึ้นคือโรงงานเขาต้องเบรก ต้องชะลอลงนะฮะ เขาอาจจะต้อง lay off พนักงาน ให้พนักงานบางท่านกลับบ้านพักนะฮะ หยุด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขามีความรับผิดชอบที่ต้องดูแลโรงงาน โดยส่วนตัวเขาเองเขามีบุคลิกเป็นผู้นำ มีบุคลิกเป็นแบบ structure personality นั้นเกิดอะไรขึ้นฮะ ตั้งแต่เดือนกุมภาตั้งแต่โรงงานเงียบ เขาไม่ค่อยต้องทำงานอะไรมากนะฮะ เพราะว่า production หรือการผลิตในโรงงานค่อนข้างชะลอลง แทบจะไม่มีนะฮะ ช่วงแรกเขาก็อยู่กับมันได้นะฮะ พอเข้าไปปลายเดือนที่ 1 เริ่มเดือนที่ 2 เขาเริ่มสังเกตว่าเขามีความอึดอัดแปลกๆ พอเวลาผ่านไปเขาเริ่มรู้สึกเขาไม่ค่อยอยากคุยกับคน อยากอยู่คนเดียว แม้กระทั่งแบบ ถึงขั้นแกบอกจะเดินห่างออกจากสามี มีความรู้สึกอย่างอยากหย่าด้วยซ้ำนะฮะ จนเข้าหลังๆเนี่ยเริ่มสังเกตว่าตัวเองเนี่ยคอแห้ง ไอแปลกๆนะฮะ ได้กลิ่นบุหรี่ปุ๊บจะไอเลย กลิ่นน้ำหอมที่เคยใช้ตอนนี้ได้กลิ่นฉุนอะไรนิดหน่อยก็จะไอ แล้วก็ไอมาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะฮะ ไอแบบออกนอกบ้านนิดหน่อยก็จะไอนะครับ แต่ถ้าอยู่ในบ้านก็ปกติดี สรุปได้กลิ่นอะไรก็จะเซนส์มากเลยก็จะไอทันที ลักษณะไอไอแห้ง ไปตรวจมาแล้ว 2 ที่นะฮะ แต่ไม่สบายใจ วันนี้ก็เลยมาได้โอกาสมานั่งคุยกับผม ผมก็ดูเอ็กซเรย์ดูอะไร คือเขาทำมาหมดแล้วนะ แต่เขาก็ยัง concern ว่าทำไมเขาไวต่อพวกนี้แล้วเขาไอมาก สรุปเลย สิ่งที่เราคุยกันสักพัก จริงๆผมมองแล้วแหละว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ไอ ปัญหามันอยู่ที่บุคลิกเขาอะ คือเขามี structure personality ซึ่งเวลาเขาไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนั้นนะฮะ ขาดการที่ต้องวางแผนที่ต้องบรรลุเป้าหมายเนี่ย ผ่านไประยะหนึ่งร่างกายเขาและจิตใจเขาจะเริ่มรู้สึกว่าเขาไม่มีค่าในตนเอง เขาหมด value ในตัวเอง หรือ value ที่เขาจะมีให้กับสังคม คุณค่าเขาจะเริ่มลดลง พอเวลาต่อมา value ไม่มีคุณค่าในตนเองน้อยลงเนี่ยเขาก็จะเริ่มรู้สึกว่าเขาไม่โอเคเขาไม่มีความสุขมาจากข้างใน ก็นำไปสู่พอไม่มีความสุขมากๆเขาก็จะเริ่มรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยอยากพบคน ไม่อยากเข้าหาคนใกล้อยากอยู่คนเดียวอยากเงียบๆอยากเก็บความรู้สึกเก็บอารมณ์ของแก แต่ลึกๆเขาไม่รู้ว่าเขาเคว้งด้วยเรื่องอะไร ซึ่งจริงๆแล้วถามว่าโรงงานปิดมีผลอะไรมากไหมก็ไม่มากเพราะว่าที่ผ่านมาโรงงานก็ทำรายได้ได้ดีมีกำไรสะสมมีเงินสะสมแน่นอนฮะพนักงานที่ต้องพักเขาก็คงมีมาตรการเยียวยานะฮะแต่อาจจะไม่ได้เต็มร้อยแต่ผมว่าสถานการณ์อย่างนี้ทุกคน เขาเข้าใจแล้วก็ปรับช่วยกันปรับสภาพได้อยู่แล้วซึ่งของอย่างนี้เขาเองก็รู้นะครับ แต่เขาก็ยังสงสัยว่าแล้วทำไมเขายังรู้สึกโล่งๆจากข้างใน นะฮะ นี่ฮะคือปัญหาของ structure personality ก็เป็นดาบสองคม บุคลิกที่เรา ชอบวางแผนชอบทำตามเป้าหมายชอบบรรลุเป้าให้เสร็จ 1 2 3 4 ทุกวันตื่นมาจะต้องมีแผน คือต้องเข้าใจว่าบุคลิกคนเหล่านี้เนี่ยเขาขับเคลื่อนด้วยเป้า นะฮะ เขาขับเคลื่อนด้วยการบรรลุเป้าการผลลัพธ์สัมฤทธิ์ผลลัพธ์ แล้วเมื่อไหร่ที่ drive พวกนี้มันหายไปเนี่ยคนคนหนึ่งเนี่ยคุณค่าจะลดลงทันที แล้วไม่แปลกครับพอคุณค่ามนุษย์ลดลงอะไรตามมาครับ สุขภาพกายตามมาสุขภาพกายตามมาอย่างที่บอกฮะกายก็สะท้อนต่อจิต นะฮะ คนนี้เนี่ยจากประวัติเราเห็นว่าการไอนี่แปลกๆนะไอแบบได้กลิ่นปุ๊บไอปั๊บค่อนข้างฉับพลันมากไอแห้งๆแล้วไอมีความแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะฮะก็แน่นอนฮะอาจจะเป็นภาวะไอจากภาวะภูมิแพ้แต่ซึ่งเราก็เจอมากในผู้หญิง ซึ่ง มีสาเหตุหลักๆมาจากการกระตุ้นจากปลายประสาทและก็สมองนะฮะอย่าลืมนะไอของผมเนี่ยมาจากการกระตุ้นในสมองได้นะครับ ในทางตรงกันข้าม อีกคนคนหนึ่งที่มีลักษณะบุคลิกเป็นแบบ analytical จริงๆมันมีหลายบุคลิกนะฮะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างสองกรณีที่ผมเจอบ่อยๆ analytical ก็คือบุคลิกที่ชอบวิเคราะห์ นะชอบคาดคะเนชอบวางแผนชอบอ่านเกมว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะพวกนี้คือชอบใช้สมองวางแผนนะฮะ กลุ่มพวกนี้ก็เหมือนกันฮะ เขาก็จะตอบสนองต่อความเครียดอีกแบบหนึ่ง พวกนี้จะไวมาก จะวางแผนจะคิดแย่ไว้นะฮะ จะวางแผนว่าเฮ้ยถ้าเศรษฐกิจไม่ดีถ้าโควิดระบาดมากเขาจะต้องมีแผนอะไรบ้าง เขาก็จะแสดง อาการเครียดโดยการยิ่งจมไปกับศึกษาติด นะฮะเขาจะศึกษาละเอียดทุกวันอัปเดตทุกวันนะฮะ แต่เขาไม่รู้ว่าจริงๆร่างกายเขาเริ่มเครียดไปคือคล้อยกับมันไปแล้วเขาก็จะอินกับมันมากบทสรุป จริงๆแล้วมนุษย์เราเนี่ยนะ การตอบสนองต่อภาวะเครียด มันไม่ใช่ต้องอาศัยแค่เครียดอย่างเดียวนะมันอาศัยบุคลิกเราด้วยนะฮะ